ส่วนความเคลื่อนไหวหนึ่งที่เราอยากชวนคุยอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของเหตุการณ์ในสิงคโปร์ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเวลาเราทานเนื้อสัตว์เนี่ยก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งรู้สึกว่าเขาจะต้อง ฆ่าชีวิต สัตว์นะคะบางตัวเพื่อจะได้ทานเนื้อเหล่านั้นถูกไหมคะแต่ว่านับจากนี้ไปไม่ต้องมีการสูญเสียเราก็สามารถทานเนื้อสัตว์ได้แล้วนะคะเพราะว่าที่สิงคโปร์ค่ะล่าสุดนะคะได้วางจำหน่ายนะคะสำหรับเนื้อที่ ไม่ได้เกิดจากการฆ่าสัตว์นะคะเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นประเทศแรกในโลกด้วยนะคะโดยเนื้อนี้มาจาก Eat Just นะคะเป็นบริษัทสตาร์ทอัพของสหรัฐอเมริกาค่ะถามว่าแล้วผลิตเนื้อมาจากอะไรเขาบอกว่าเนื้อนี้นะคะมาจากเซลล์ของสัตว์แล้วก็ถือว่าเป็นเซลล์ที่สามารถที่จะขยายตัวนะคะเป็นเนื้อสัตว์ได้และบริโภคได้โดยมีความปลอดภัยสูงด้วยนะคะซึ่งทางด้านของสิงคโปร์อนุมัติให้เนื้อไก่เพาะเลี้ยงในห้องแลบเนี่ยวางจำหน่ายได้แล้วเป็นประเทศแรกในโลกเลยนะคะที่ให้จำหน่ายเนื้อสัตว์สังเคราะห์อย่างเป็นทางการสนนราคาครั้งแรกเนี่ยนะคะเขาตั้งไว้ที่50 ดอลลาร์สหรัฐต่อห่อหรือประมาณ 1,500 บาทด้วยกันนะคะถามว่าเรื่องนี้จะเป็นมิติบวกทางไหนบ้าง 1 คือไม่ต้องฆ่าชีวิตสัตว์นะคะ2คือ จะช่วยสนับสนุนเรื่องของการใส่ใจสิ่งแวดล้อม 3 คือเรื่องของสุขภาพของพวกเราด้วย ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้ที่ผลิตเนื้อสังเคราะห์เนี่ยรวมแล้วนะคะถึง 20 รายทั่วโลกด้วยกันที่ดังๆหน่อยที่เราอาจจะคุ้นเคยก็คือ Beyond Meat นะคะหรือแม้แต่ทาง Impossible Food เป็นต้นนะคะ